ข้าพเจ้า จะยอมสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะกำจัดคนพาลอธิบายคนดี และจะรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี ชุดปฏิบัติการพิเศษ ปราบไพรีอริศัตรูพ่าย
ครับตอนนี้ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้มีการสวนสนามนะครับโดยมีหน่วยชุดปฏิบัติการพิเศษที่อยู่ด้านหลังผมนะครับก็กำลังสวนสนามอยู่ทำความเคารพท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะเป็นการที่ลงปฏิบัติการหรือการฝึกยุทธวิธีนั่นก็คือรถจักรยานยนต์ฝึกยุทธวิธี ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับที่จบไปนั้นนะครับก็เป็นชุดการปฏิบัติการยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยใช้รถจักรยานยนต์นะครับในการปราบปรามกลุ่มคนร้ายหรือว่าโจรคนร้ายนะครับ ซึ่งชุดเป็นไงครับท่านผู้ชมมันไหมครับตอนนี้ชุดต่อไปนะครับก็เป็นการอารักขานะครับในขณะที่มีเวทีปราศัยหรือบุคคลสำคัญขึ้นไปปราศัยอยู่บนเวทีเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนทะเลสาบที่รัก วันนี้ถ้าท่านได้นำไปแก้ไขต่อไปชุมชนของเราจะอยู่ดีกินดีมีความสุข ตอนนี้ ท่าน ได้เรียกถึงเวทีปราศรัยของพวกเราแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องอดใจรอสักครู่ ครับ นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือคนของชาวบ้านเลือกขึ้นไปก็คือคนของพวกเรานั่นเองตอนนี้ท่านได้เป็นรัฐมนตรีแล้วแก้ไขปัญหาชุมชนของเราให้อยู่ดีกินดีพี่น้องครับตอนนี้ท่านจะเชิญครับผมครับพ่อแม่พี่น้อง
ต้อนรับ วี ไอ พี นะครับ
พี่น้อง เพื่อเป็นการให้เกียรติท่านนะครับและโปรดปรบมือต้อนรับ วี ไอ พี ของพวกเราด้วยครับ
ครับเจ้าหน้าที่ ครับต่อไปครับจะ ครับตรวจความพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวทะเลสาบที่รักทุกท่าน วันนี้ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นั้นนะครับ ก็เป็นการสาธิตวิธีการที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้าไปอารักขานะครับ เข้าไปอารักขาบุคคลสำคัญกำลังปราศัยอยู่ หรือว่ากำลังมีเหตุชุลมุนนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีการประท้วงกันขึ้นมานะครับ และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีการควบคุมหรือว่าป้องกันเจ้าหน้าที่ที่อารักขาหรือว่าบุคคลสำคัญได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนกระบวนการต่างๆ
จะนำเวทีออกโดย ใช้แผ่นชาร์จนะครับ ตำรวจไม่น่าจะนำกำลังออกครับ ในการนี้นะครับ
ครับ
เวทีนะครับอาจถูกโจมตีได้ระหว่างเดินทาง
ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นั้นนะครับก็เป็นการสาธิตวิธีการที่จะรักษาหรือว่าให้ความปลอดภัยกับบุคคลสำคัญนะครับ และขณะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับทางเจ้าหน้าที่
ครับ รถ ดีขึ้นอากาศยานนะครับ อันนี้เป็นการจุดของกองร้อยปฎิบัติการณ์พิเศษไพรีอาริสุภาพตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เป็นทีมีความปลอดภัยด้วยอากาศยาน
ครับท่านผู้ชมครับเราก็ไปดูการสาธิตวิธีการ
รถฟอลโล่รถแคปรถ
รักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญไปแล้วนะครับ แล้วก็ยุทธวิธีการขับขี่รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปราบปรามคนร้ายนะครับในช่วงหน้านะครับ เราไปดูการช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฮอเฮลิคอปเตอร์ และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเข้าไปจู่โจมบุกช่วยเหลือตัวประกันยังไงเดี๋ยวในช่วงหน้าพบกันครับ
เป็นพื้นที่
สวัสดีครับท่านผู้การอยุธยามาก่อนจังหวัดอื่นเลยนะครับท่านครับ อยุธยาวิ่งแข็งแรงหน่อยผู้การมองอยู่ <laughs> ลูกน้องท่านเห็นไหมลูกน้องท่าน อยุธยาขอเสียงหน่อย อ่าสู้สู้เจ้านายเจ้านายคนเอกมาแล้ว ลูกน้องไม่มีเปียกแต่เปียกแน่นอน พอเข้ามาแล้วอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเข้ามาครับยืนแถวครับยืนแถวฝนตกเราก็ยืน เราเปียกแน่นอน